สี่ เหตุผลเก็บเงินด้วยประกันชีวิตสำหรับคนวัยทำงาน ประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์ถือเป็นทางเลือกของการเก็บเงินที่ได้รับความนิยมลำดับต้นๆ รองจากเงินฝาก เพราะมีข้อดีต่างๆมากมายครับ เช่น หนึ่ง มีเงินคืนแน่นอนตามสัญญา ประกันชีวิตเป็นสัญญาประเภทหนึ่ง ที่บริษัทประกันสัญญาว่าจะจ่ายเงินหรือผลประโยชน์ต่างๆ เพื่อตอบแทนค่าเบี้ยประกันที่เราจ่ายไป โดยเงินคืนที่ว่าเมื่อคำนวณเป็นอัตราผลตอบแทน หรือที่เรียกกันว่า ไอ อาร์ อาร์ แล้ว มันสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝากทั่วไป สอง สร้างวินัยเก็บเงิน เพราะประกันชีวิตเป็นสัญญา ดังนั้นเราในฐานะผู้เอาประกันต้องจ่ายเบี้ยประกันทุกเดือน หรือทุกปีตามที่ตกลงกับบริษัทประกันเอาไว้ เพื่อคงสถานะสัญญานั้นไว้ เบี้ยประกันที่จ่าย จึงถือว่าเป็นการเก็บเงินรูปแบบหนึ่ง ที่ต้องสะสมไว้อย่างต่อเนื่องตามระยะเวลาที่ตกลงกันไว้ ตั้งแต่ตอนซื้อประกันครับ สาม ส่งต่อเงินให้คนที่ห่วงใย สัญญาประกันชีวิตสามารถระบุชื่อผู้รับผลประโยชน์ได้หลายคน และสามารถกำหนดสัดส่วนให้ผู้รับประโยชน์แต่ละคนได้ โดยสัดส่วนอาจขึ้นอยู่กับความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตเมื่อผู้เอาประกันมีเหตุต้องจากครอบครัวไป โดยเมื่อถึงเวลานั้นผู้รับประโยชน์สามารถติดต่อบริษัทประกันพร้อมเอกสารที่เกี่ยวข้องเพื่อขอรับเงินได้ โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการทางกฎหมายที่ซับซ้อนอย่างกระบวนการศาลเป็นต้น ตัวอย่างนะครับ เช่นทุนประกันชีวิต หนึ่ง ล้านบาท อาจจะระบุสัดส่วนรับประโยชน์เป็นคู่สมรส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บุตรอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้คู่สมรสในฐานะเสาหลักคนใหม่ของครอบครัวนำเงินก้อนนี้เป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัว หรือใช้เป็นทุนการศึกษาให้บุตร แต่หากกังวลว่าคู่สมรสอาจจะแต่งงานใหม่และส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของบุตร ทุนประกันอีกส่วนหนึ่งที่บุตรได้รับก็จะช่วยให้บุตรสามารถนำไปใช้ดำรงชีวิตได้ตามสมควร สี่ ลดหย่อนภาษี ประกันชีวิตมีสัญญา สิบ ปีขึ้นไป โดยทั่วไปสามารถนำค่าเบี้ยประกันไปลดหย่อนภาษีได้ตามค่าเบี้ยประกันที่จ่ายจริงในแต่ละปี และไม่เกิน หนึ่งแสน บาท สัดส่วนส่วนจำนวนภาษีที่ลดได้ขึ้นอยู่กับเงินสุทธิและฐานภาษีของแต่ละคนนะครับ เช่น คนที่มีฐานภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หากจ่ายเบี้ยประกันปีละ หนึ่งแสน บาท ก็สามารถลดหย่อนภาษีได้ปีละ สองหมื่น บาท ตรงนี้คำนวณเบื้องต้นจากฐานภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณ หนึ่งแสน บาท สามารถลดหย่อนภาษีได้ปีละ สองหมื่น บาทครับ ตรงนี้คำนวณเบื้องต้นจากฐานภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณเบี้ยประกัน หนึ่งแสน บาท ก็ประมาณ สองหมื่น บาทครับ ดังนั้นการพิจารณาทางเลือกต่างๆ เพื่อเก็บเงินให้เหมาะสมกับความต้องการและข้อจำกัดของตนเอง จึงถือเป็นสิ่งจำเป็นก่อนตัดสินใจจะเก็บเงินทุกครั้งนะครับ